Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย สินเชื่อส่วนบุคคล Promise กระดาษอเนกประสงค์ Maxmo All New Corolla Cross ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ชนิดน้ำและชนิดผง
มาครับเรามาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับการแข่งขันของเราสูสีกันมากแข่งขันเพื่อคนทางบ้าน2ท่านนี้เพื่อชิงเงินรางวัล 100,000 บาท เอาละเกมต่อไปต้องทักษะของศิลปะนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นนักวาดรูป
อุ้ย
คน คุณจะเลือกวาดรูปใครใครก็ได้บนโลกใบนี้
อุ้ย
อ่ะกระทิงครับถ้าคุณเป็นจิตรกรที่ต้องวาดคุณจะวาด
ครับ
รูปของใคร
ซูเปอร์แมนครับ
คุณจะวาดซูเปอร์แมนคุณอยากให้ซูเปอร์แมนยืนนูดเหรอ
ซูเปอร์แมนธรรมดา
ยืนธรรมดาคุณจะวาดรูปซูเปอร์แมนเพราะอะไรครับ
ครับ ชอบครับ
คุณชอบคุณจะวาดซิกแพคของเขาเท่ากับที่ของคุณมี
ผมไม่มีครับ
คุณไม่มีซิกแพคคุณมีกล้ามไหม
จริงเปล่า
มีครับ จริงไม่มี
คุณไม่มีกล้าม
ไม่มี
คน
คนตัวใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนคนทางบ้าน inbox เข้ามาบอกว่าไม่เชื่อว่ากระทิง
ก็ไม่เท่าเขาครับ
ไม่
ไม่เท่าเขาไม่มีแบบขนาดนั้นครับ
ฮะ
และเขาเป็นถึงนักกีฬาบาสไม่ใช่หรอ มันจะไม่มีอะไรเลยหรอคุณมันต้องมีบ้างนะ มันต้องมี
เดี๋ยวมีซิกแพคป่ะไหนดูดิ
พี่เดียว อุตส่าห์ฟิตมา
ดูหนุ่มๆดีกว่าพี่ผม
เอ้ยมันต้องมีเก่งนะหนึ่ง
สอ ง
เก่งนะหนึ่งสองสามสี่
ปลดล็อก
เขามีแค่คนเดียวเหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้เห
ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้
รอ มันไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่เลย
นักกีฬาบาสกับคนที่ชอบวิ่งออกกำลังกาย
ใช่
มันต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมีอ่ะมันต้องมีอ่ะ
ผมขอคนที่เป็นเจ้าของบ่อปลาคาร์ฟนี่
มึงไม่ต้องยุ่งกู
คนนี้เขาแล้วเขาอุ้มปลานี่
มันต้องมี
นี่มึงดูเลยมึงดู
กล้าม
นี่มึงดู
พ่อปิด เอาลงมาเอาลงมาพ่อเอาลงมา
ไม่ กูไม่อายกูชอบ
เอาลงมา โอ๊ย
อะไร
เอาลง
ทำไมกูไม่
เอาลงแล้วขอดูภาพเมื่อกี้อันนี้ใหม่ ภาพติดตาเลยภาพติดตาเลย
พ่อฮะ
เดี๋ยวรู้ไหมว่าทำร้ายผู้หญิงพวกนี้ขนาดไหน ที่
พ่อฮะเผื่อยังไม่มีใครบอกพ่อของพ่อหมดอายุแล้วนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เต้ยแหละ
เนี่ยวิ่งตลอดเลย
เฮ้ย
พี่วิลลี่เร็ว
เต้ย
เอาจริงๆวันนี้ไม่เอาค่าตัวคุ้มแล้ว
เต้ย
ได้ทำเพื่อทุกคน
น่าจะเห็นของผมจนเบื่อแล้วแหละ
ฮะ นี่ไงมาดูหน่อยดูหน่อย ไม่เอาไม่เอา ไอ้ให้ดูนิดเดียวนะ
โอ้ เดียวเอง นี่
ทำไม
โอ้ย
เกมต่อไปของเราครับเกี่ยวข้องกับการวาดรูปนะครับมีชื่อว่านักวาดมือไว วิธีการคือเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ให้คุณเนี่ยนะครับเป็นกระดาษ ขนาดใหญ่แต่คุณจะมองไม่เห็นว่าคุณวาดอะไรสวมหัวไปปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วคุณก็สื่อสารกับลูกทีมของคุณฝั่งตรงข้ามคู่ไหนที่จับกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณมันจะมีคำใบ้ให้คุณก็วาดไอ้สิ่งนั้นแล้วก็พยายามสื่อสารใครตอบถูกก่อนได้คะแนนก่อนง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาอุปกรณ์ออกมา คู่แรก คนที่จะวาดคือบูมกับนุ้ย เพราะฉะนั้นบูมกับนุ้ยเนี่ย จะต้องมายืนข้างๆผมนี่ คนที่จะต้องทาย ก็คือกระทิง กับแพท ไปอยู่ตรงโน้น
ว่าซิกแพคให้เอาปะ
คุณจะต้องตอบให้ได้ว่าพวกนี้เขากำลังพยายามจะวาดอะไรพร้อมนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัว
ค่ะ
อันนี้เป็นหมวดอาวุธ อะไรบ้างนี่คืออาวุธอะไรพร้อม เริ่มวาดเลย
มีด
ดาวกระจายเหรอ
ดาว
ดาวกระจายทางนู้นได้คะแนนไปแล้วไหนดูดิ นี่คือดาวกระจายที่ชัดเจน
ฮะ
อันนี้ทำไมอันนี้เป็นมีดยังไงวะ ฮะ
ตอบไปก่อน
ตอบไว้ก่อนว่าเป็นอาวุธก็เลยนึกถึงมีดไว้ก่อนอันนี้เหมือนดาวกระจายมากกว่านี่ถ้าทำกลมๆอยู่ตรงกลางนี่ใช่เลยนะ ทางนี้ได้คะแนนไป สลับที่นะครับกระทิงกับแพทมาวาดแล้วก็คุณสองคนไปนั่งก่อนบูมนั่งแล้วคนที่จะมาตอบก็คือคุณเต้ยกับคุณเดี่ยวครับไป หมวดอาวุธเตรียมตัว อาวุธของคุณก็คือสิ่งนี้มันคืออะไรครับ
โอ้
ปืนใหญ่
ฝั่งนี้ครับปืนใหญ่ได้คะแนนไปมาดูครับ
เหมือนไหม
พูดตรงนะอันเนี้ยยังดูไม่ค่อยออกอันนี้ ไม่เหมือนปืนใหญ่แต่เหมือนของพี่ว่ะ ฝั่งนี้ได้คะแนน คู่ต่อไปนะครับเต้ยคุณเดี่ยวครับคุณเป็นคนวาดแล้วก็คุณไอซ์กับคุณนักมวยเป็นคนตอบครับหมวดอาวุธยังอยู่ต่อไป ของพวกคุณคือ สิ่งนี้ครับ
ซามูไร ดาบ
ดาบอะไรครับ
ดาบซามูไร
ได้ครับฝั่งนี้ได้คะแนน อันนี้เป็นดาบซามูไร อันนี้คืออะไร
ไม้กายสิทธิ์
นี่คืออ๋อนี่คือคุณวาดดาบยุโรปนี่ที่แทงๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะคุณวาดดาบซามูไรดิคุณเดียวมันไม่ซามูไรนี่ซามูไรต้องอย่างนี้นี่
ต่อสู้อะไร มันไม่โค้งอ๋อมันไม่โค้งไม่โค้งโอเคครับ
มันต้องมีโค้งๆอย่างนี้นิดนึงอ่ะสลับที่นะครับฝั่งนี้ได้คะแนนไป ต่อไปครับคุณไอซ์คุณนักมวยมาวาดรูปนะครับแล้วก็ใช่ครับคุณนุ้ยกับคุณบูมเจอกัน อาวุธอะไรทายให้ถูก พร้อม เริ่มครับ
ระเบิด
ระเบิด
มือถุงมือสนาม
สนับมือ นี่
ขอบคุณจ้า
มาดูกันครับฝั่งนี้นะฮะนี่คือสนับมือที่เน้นนิ้วกลางมาก
นุ้ยนึก ว่าเขาด่านุ้ยอยู่อะฮะนุ้ยที่นุ้ยอึ้งไปไม่ตอบก็คืออ้าวด่ากูหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม อันนี้พยายามจะวาดมือก่อนเดี๋ยวเขาจะตามด้วยสนับอันนี้สิครับคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นสนับมือ
นี่ไงที่ใส่ไง
อ๋อนี่คือตัดสินใจวาดห่วงอย่างเดียวก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไป
แล้วก็เดี๋ยวเขาเจาะรูด้วยเขาเจาะอย่างงี้ได้
ได้คะแนนกันไปต่อไปครับคุณสองคนมาวาดครับสองคนนี้ไปนั่งก่อนนะครับคนไทยคือกระทิงกับแพทครับไป สนับมือไปแล้ว อันต่อไปก็เป็นอาวุธ มันคืออะไรพร้อม เริ่ม
อีโต้มีดเลื่อย
เลื่อย
เลื่อยทางนี้ได้เดี๋ยวดูดิ โอ้โหนี่มันเป็นเลื่อยแบบหั่นกระดูกเลยนะ
ใช่
เป็นผู้หญิงสายโหดนะไอ้ที่แบบอยู่ในห้องหมอใช่ไหมที่มันเลื่อยแบบนี้อันนี้เป็น
เลื่อยไม้
<laughs> เป็นสายอนุรักษ์ <laughs> อันนี้เป็นสายอนุรักษ์เลื่อยไม้อันนี้เลื่อยหมอนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนไปคู่ต่อไปครับคุณสองคนมา สองคนนี้ไปนั่ง
ค่ะ
แล้วก็คุณเดียว
อ่ะพ่อฉีก
กับคุณเต้ย
พ่อฉีก
ฉีก อาวุธของคุณทั้งสองก็คือ อันนี้
โอ้
กงจักร
กงจักรโอ้โห เฮ้ยดูดิ อันนี้ยังวาดไม่เสร็จเลยเฮ้ย
กำลังจะ
กำลังจะยึกยัก
อ๋อจะแหลม
อันนี้วาดกงจักร
กงจักรครับ
นะฮะเหมือนไข่ดาวมากเลย เหมือนไข่ดาวทางนี้ได้คะแนนอ่ะ สลับที่กันนะครับ คุณเต้ยคุณเดี่ยวนะครับเป็นคนวาดคุณไอซ์คุณนักมวยครับเป็นคนตอบครับ เราไปกันต่อเลยนะครับหมวดอาวุธมันมีอะไรพร้อม อาวุธต่อไปคืออันนี้ครับ เออ
ปืนไรเฟิล ปืนอากา
M16
M16 ทหารได้เว้ย M16 มาดูครับ นี่คือปืน M16 ของคุณเต้ย มัน อันเนี้ย ดูเป็นน่าจะเป็นปืน M16 มากกว่า
ผมลืม
คุณลืมคุณวาดประมาณปืน.22 ห้อย เล็กมากนะฮะ.22 ห้อยแต่ได้คะแนนไปอ้าวสลับที่ สองท่านนี้ครับคุณไอซ์คุณนักมวยมาวาดนะครับคุณนุ้ยคุณบูมครับบูมตอบ อาวุธของพวกคุณคืออันนี้ครับ
แซ่โซ่
ขว้างอะไรวะ
อุ้ยยากนะเนี่ย
อะไร ค้อน
อะไรอ่ะ
เห็ด
แซ่
อาวุธมันเป็นอาวุธ
อาวุธเหรอ
วาดไปวาดไปอันนี้ยาก
จรวดมิสไซล์
ตำรวจมิสไซล์ไม่ใช่
อาวุธเหรอครับ
อาวุธเหรอ
อาวุธ อะไรครับมีสามเหรอมีสามมีสาม
กรงเล็บ
กรงเล็บไม่ใช่ตอบได้ยังครับ
อะไรวะ
พร้อมนะพร้อมนะมันเกี่ยวข้องกับบูธลีอ่ะ
ไอเนี่ยกระบองไม้
อ๋อไอ้นั่นไงไม้ไอ้นั่นไม้สองท่อนไม้สองท่อนไม้สามท่อน
อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม้กระบองก็ตอบตั้งแต่แรกแล้วอ่ะไม้กระบอง
เขาเรียกอะไร
กระบองสองท่อน
กระบองสามท่อนกระบองสามท่อน
อ้าวอันนี้กระบองสามท่อนอันนี้กระบองสองท่อนอันนี้กระบองสามท่อนอันนี้ได้
สามท่อน สามท่อน
<laughs> อ่ะถอดได้ถอดได้จริงๆคำตอบที่ถูกต้องคือกระบองสามท่อนนะฮะกระบองสามท่อนนะฮะที่บรูซลีใช้นะฮะเพราะฉะนั้นคะแนนนะครับสำหรับข้อนี้ในการแข่งขันวันนี้ข้างละ4คะแนนได้เท่ากันคูณ2เท่ากับ8นะครับทำให้คะแนนเนี่ยนะครับคุณนักมวยนำอยู่43ต่อ38แล้ว อันสุดท้ายในการตัดสินของเราวันนี้ไม่ใช่อีเมโลดี้ไม่ใช่ไปไหนดีครับแต่เป็นเกมใบ้หัวต่อท้ายเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ครับสำหรับเกมนักวาดมือไวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าศิลปะไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ศิลปะมากกว่านะครับแต่พี่แพทนะครับโอ้โหยิงคำตอบไวมากเรียกได้ว่ามันต้องถูกบ้างแหละนะแล้วยิงไปเรื่อยๆนะครับส่วนผมทำคะแนนไม่ได้เลยแต่ว่าดีที่ได้พี่บูมทำไว้ได้2คะแนนนะครับและเกมต่อไปจะเป็นเกมตัดสินแล้วขอกำลังใจเยอะๆนะครับให้ผมได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอตนะครับ